สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสงขลา Grower Fire นะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับที่เราจะมาเอาสาระข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการปลูกกัญชานะครับหรือว่าการดูอาการการแก้ไขอาการต่างๆของต้นกัญชานะครับมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องอาการปุ๋ยเกินและทำให้ปลายใบไหม้นะครับว่าเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าต้นของเราเนี่ยเกิดอาการปุ๋ยเกินแล้วนะครับแล้วก็สาเหตุของอาการนี้เนี่ยมาจากอะไรนะครับมีวิธีแก้ไขมีวิธีป้องกันยังไงนะครับสำหรับอาการปุ๋ยเกินเนี่ยโดยต้องขอบคุณพี่บ๊อบ VGROW ก่อนเลยนะครับที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้รูปมาใช้สำหรับทำคลิปให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอุปกรณ์ปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหรืออุปกรณ์อื่นๆนะก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับที่ร้าน VGROW by ดร. Bob ใน Shopee นะครับสามารถเอาโค้ดส่วนลด วี จี อาร์ โอ เค จี เก้าเก้า เนี่ยไปใช้สำหรับสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับที่ร้าน VGROW by ดร. Bob นะครับหรือว่าพิมพ์เข้าไปที่เพจนะครับเพจ VGROW by ดร. Bob นะครับส่วนอีกช่องทางเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ VGROW Thailand นะครับสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้ทุกช่องทางนะครับแต่ผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆไปดูกันด้วยนะครับสำหรับร้าน VGROW by ดร. Bob นะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไว้เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องอาการปุ๋ยเกินแล้วทำให้ปลายใบไหม้นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนดีกว่านะครับว่า อาการปุ๋ยเกินอ่ะเป็นอาการเบสิกที่แทบจะเจอกันทุกคนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นักปลูก หรือว่ามือเก่าเนี่ยก็อาจจะยังเจอกันอยู่นะครับสำหรับอาการนี้เนี่ย เราจะมาเริ่มกันจากสาเหตุก่อนแล้วกันนะครับว่า อาการปุ๋ยเกินอ่ะมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ อาการปุ๋ยเกินอ่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุมันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับแต่ว่าสาเหตุมันสำคัญอยู่แล้วนะครับและบางคนอาจจะไม่ได้สนใจมันมากนะครับ สาเหตุแรกเนี่ยก็คือการให้สารอาหารที่เยอะจนเกินไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการที่ทำให้ปุ๋ยเกินนะครับ อันนี้เนี่ยผมเข้าใจนะครับว่า เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจอยากให้ต้นมันโตไวๆนะครับต้นใหญ่ๆได้ผลผลิตเยอะๆนะครับก็เลยอัดปุ๋ยแม่งเยอะๆนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการปุ๋ยเกินได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เกิดอาการปุ๋ยเกินได้นะครับก็คือการใช้ปุ๋ยหมักนะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ปุ๋ยหมักเนี่ยอาจจะเจอกันบ่อยกว่าเพื่อนๆที่ใช้เป็นปุ๋ยแบนอีกนะครับ ปุ๋ยหมักเนี่ย สาเหตุที่ทำให้มันเกิดอาการปุ๋ยเกินเนี่ยเพราะว่าปุ๋ยหมักบางทีเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมพวกธาตุอาหารต่างๆได้นะครับเราไม่สามารถควบคุมไนโตรเจนหรือสารอื่นๆได้เลยหรือธาตุอื่นๆได้เลยนะครับเพราะว่ามันเกิดจากการหมักนะครับ มันก็จะส่งผลทำให้เกิดอาการปุ๋ยเกินได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยปุ๋ยหมัก เวลาปุ๋ยมันจะเกินเนี่ยมันจะไปหนักทางพวกไนโตรเจนซะส่วนใหญ่นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเวลาเพื่อนๆให้ไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าใบมันจะเขียวเข้มนะครับอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาการระยะแรกนะครับของอาการปุ๋ยเกินด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ปุ๋ยหมักนะครับ ผมแนะนำว่าควรลดปริมาณปุ๋ยลงนะครับ เวลาให้เนี่ยควรให้น้อยๆนะครับ ปรับค่า พี พี เอ็ม ให้เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอาการปุ๋ยเกินนะครับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิดอาการปุ๋ยเกินได้เนี่ยก็คือเรื่อง พี เอช น้ำนะครับ พี เอช น้ำเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ของการปลูกต้นกัญชานะครับ ถ้าเราให้ พี เอช สูงจนเกินไปหรือต่ำจนเกินไปเนี่ยไม่อยู่ในช่วงที่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เกิดอาการปุ๋ยเกินได้นะครับ มันจะไม่ใช่แค่อาการปุ๋ยเกินนะครับ มันจะรวมถึงอาการปุ๋ยล็อก หรืออาการขาดสารอาหารอื่นๆตามมาอีกเยอะมากนะครับสำหรับการให้ พี เอช ที่ไม่ตรงตามที่ สมควรนะครับสำหรับเรื่อง พี เอช การเลือกใช้เครื่องวัด พี เอช เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ถ้าเราเลือกใช้เครื่องวัด พี เอช ที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยตัวถูกๆร้อยกว่าบาทเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐานเนี่ย พี เอช มันเพี้ยนเร็วนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นเครื่องวัด พี เอช ที่โอเคนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยผมใช้เป็นเครื่องวัด พี เอช รุ่น เอช เอ็ม แปดสิบ นะครับของร้าน VGROW by ดอกเตอร์ Bob นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปุ๋ยเกินได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อนะครับ ถึงวิธีการ จะรู้ได้ไงนะครับ ว่าต้นเนี่ยมีอาการปุ๋ยเกินแล้วนะครับ หรือว่าวิธีสังเกตอาการยังไงนั่นเองนะครับ วิธีสังเกตอาการเนี่ยขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูในรูปได้เลยนะครับ มันจะมีเป็นจุดสีน้ำตาลนะครับ อยู่ที่ปลายใบนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ นั่นก็คือปลายใบไหม้แล้วนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ คือช่วงแรกของอาการนะครับ มันก็จะไปไหม้ช่วงปลายใบก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะ ค่อยๆลามมาเรื่อยๆนะครับ แล้วตัวปลายใบเนี่ยมันก็จะม้วนงอขึ้นนะครับ หรือไม่ก็ม้วนลงนะครับ ประมาณ เก้าสิบ องศา อันนี้เนี่ยก็สังเกตได้เลยนะครับว่าเป็นอาการปุ๋ยเกินแล้วนะครับ แล้วถ้าเรายังปล่อยไว้อยู่แบบนี้นะครับ คือปล่อยไว้เรื่อยๆนะครับ มันก็จะลามมาเรื่อยๆนะครับ ตรงที่ไหม้ มันก็จะลามมาตลอดนะครับ จนทั่วทั้งใบ แล้วใบมันก็จะแห้งกรอบอย่างในรูปเลยนะครับ พอใบมันแห้งกรอบเนี่ย ใบมันก็จะหลุดออกจากต้นนะครับ อาการปุ๋ยเกินเนี่ย เวลาเราสังเกตอาการนะครับ มันจะเป็นแทบทุกใบเลยนะครับ ถ้าเรายังแก้ไขไม่ได้เนี่ย ใบใหม่ที่มันออกมาเนี่ย มันก็ยังเป็นอาการปุ๋ยเกินอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีจุดสีน้ำตาลรอยไหม้เนี่ยขึ้นที่ปลายใบนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเป็นการสังเกตอาการที่ง่ายกว่าอาการอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันแตกต่างจากอาการอื่นกันเยอะมากนะครับ ส่วนวิธีแก้ไขนะครับ ก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นวิธีที่ ผมใช้แล้วกันนะครับ ว่า ผมใช้วิธีไหนบ้างนะครับ วิธีแก้ไขเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการฝัดน้ำนะครับ การฝัดน้ำเนี่ยผมจะเสริมให้สักหน่อยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการฝัดน้ำเพราะว่าผมเห็นว่าบางคนเนี่ยเวลาฝัดน้ำเนี่ย ฝัดน้ำทีนึง สิบถึงยี่สิบ ลิตรนะครับ อันนี้มันก็อาจจะเยอะเกินไปนะครับสำหรับการฝัดน้ำ สิบถึงยี่สิบ ลิตรเนี่ย เวลาผมเจออาการแบบนี้แล้วผมฝัดน้ำเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้เป็นที่ผมใช้เลยแล้วกันนะครับ เวลาผมฝัดน้ำเนี่ยผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมใช้กระถางห้าแกลลอนนะครับ เป็นแกนหลัก แล้วเวลาผมรดน้ำเนี่ยผมจะรดน้ำอยู่ที่ประมาณสองลิตรนะครับ ผมลดสองลิตรเนี่ยผมจะเริ่มลดสองลิตรในช่วงทำใบ week สามเท่านั้นนะครับ ในช่วงทำใบ week หนึ่งหรือ week สองเนี่ยผมจะลดประมาณหนึ่งลิตรถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แต่พอ week week สามเนี่ยผมก็จะเริ่มลดสองลิตรแล้วนะครับ แล้วเวลาเราจะฝัดน้ำเนี่ยให้เราใช้ปริมาณน้ำสามเท่านะครับ จากที่ใช้อยู่เพื่อเป็นการฝัดน้ำนะครับ เวลาเราฝัดเนี่ย เราต้องลดน้ำให้น้ำมันไหลออกมาจาก ใต้กระถางนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะทำแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ ในการฝัดน้ำ ในระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะหยุดให้ปุ๋ยก่อนนะครับ ก็คือเราจะไม่ให้ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำครบเนี่ยเราก็กลับมาให้ปุ๋ยต่อได้ตามเดิมปกตินะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขนะครับ อย่างแรก ส่วน วิธีที่สองนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราเจออาการปุ๋ยเกินแล้วนะครับ ให้เราหยุดให้ปุ๋ยนะครับ หรือสารอาหารจนกว่าใบใหม่ที่มันขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นปกติคือไม่มีจุดสีน้ำตาลอยู่ที่ปลายใบแล้วนะครับ ส่วนวิธีป้องกันนะครับ วิธีหลีกเลี่ยงอาการปุ๋ยเกินนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ปุ๋ยนะครับ ที่ทำมาเพื่อการปลูกกัญชาโดยเฉพาะนะครับ ไม่ควรเอาปุ๋ยของการปลูกข้าวหรืออะไรอย่างอื่นพวกนี้เนี่ยมาใช้นะครับ มันไม่เหมาะสมกันนะครับ ส่วนสองนะครับของวิธีการป้องกันเนี่ยให้ใช้ปุ๋ยตามตารางที่ผู้ผลิตแนะนำนะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับการให้ปุ๋ยตามตารางเนี่ยอย่าคิดว่าให้เยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่งถ้าใช้ดินเป็นดินปลูกนะครับ แล้วยิ่งให้ปุ๋ยเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งอาการหนักกว่าเดิมนะครับ มันก็จะแทบป้องกันอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เป็นดินปลูกนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยให้ใช้เครื่องวัด พี พี เอ็ม เนี่ยวัดค่าปุ๋ยก่อนทุกรอบนะครับ ค่าปุ๋ยเนี่ยเราควรให้ตามความเหมาะสมของแต่ละช่วงนะครับ ตั้งแต่ช่วงเพาะเมล็ดนะครับทำใบทำดอกหรือช่วงสุดท้ายของการทำดอกเนี่ยค่า พี พี เอ็ม มันจะไม่เท่ากันนะครับ ให้เราให้ให้เหมาะสมนะครับสำหรับอาการนี้เนี่ยมันก็จะเป็นวิธีป้องกันได้อีกหนึ่งวิธีนะครับ ส่วนวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งซึ่งถือว่า เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับ ในการป้องกันอาการปุ๋ยเกินเนี่ยก็คือการลดน้ำนะครับ ให้น้ำไหลออกมาจากใต้กระถางประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบนะครับ ผมจะแนะนำเป็นแบบที่ผมใช้อยู่แล้วกันนะครับสำหรับการลดน้ำเนี่ย ปกติผมจะใช้กระถางห้าแกลลอนอยู่ตลอดนะครับ ผมไม่เคยใช้กระถางที่มันใหญ่กว่านั้นหรือเล็กกว่านั้นนะครับ การที่ผมใช้กระถางห้าแกลลอนน่ะในช่วงทำใบวีคแรกนะครับผมจะลดน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับอย่างที่กล่าวไปเลยส่วนทำใบวีคสองเนี่ยผมจะลดประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับส่วนในช่วงทำใบวีคสามเนี่ยผมจะลดประมาณสองลิตรนะครับพอผมลดสองลิตรเนี่ย มันก็จะมีน้ำไหลออกมาใต้กระถางนะครับ อันนี้เนี่ยเราให้ไหลมาได้เลยนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นกระถางผ้าเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องลดน้ำให้มันเยอะกว่าเดิมมาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันเลยว่ากระถางผ้าเนี่ย เวลาเราลดน้ำไปเนี่ยถ้าผ้าไม่เปียกเนี่ยมันจะไม่ไหลออกมาจากใต้กระถางง่ายนะครับเราจำเป็นต้องใช้น้ำที่เยอะกว่าเดิมนะครับ ผมจะลดน้ำให้มันไหลออกมาจากใต้กระถาง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่ว่าจะเป็นให้ปุ๋ยหรือลดน้ำเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเวลาผมทำเนี่ยไปตลอดช่วงเลยนะครับมันจะเป็นวิธีป้องกันอาการปุ๋ยเกินอาการปุ๋ยล็อกได้ดีที่สุดนะครับคืออาการอื่นๆเนี่ยก็อาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับหรือว่าเป็นวิธีป้องกันที่ง่ายๆเลยนะครับสำหรับอาการปุ๋ยเกิน ส่วนเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องใบของต้นกัญชากันนะครับว่า หลังจากที่อาการปุ๋ยเกินมาแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรอีกบ้างนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าใบของต้นกัญชาเนี่ย คือส่วนหลักเลยนะครับในการทำหน้าที่สังเคราะห์แสงนะครับเพื่อการเจริญเติบโตของต้นกัญชาที่เราปลูกนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อใบมันมีสภาพไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะสังเคราะห์แสงได้น้อยลงนะครับได้ไม่เต็มที่มันก็จะทำให้ต้นโตช้าไปอีกด้วยนะครับ ใบเนี่ยมันมีผลกระทบมากนะครับ ถ้าปลายใบไหม้เนี่ย เพื่อนๆบางคนก็อย่างที่บอกว่าบางคนไม่ได้ใส่ใจว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยมันมีผลกระทบเยอะจริงๆนะครับ อย่างที่รู้กันเลยนะครับว่าต้นกัญชาที่เราปลูกเนี่ยมันต้องการปัจจัยเพื่อการเจริญเติบโต คือแสงสารอาหารน้ำ ซี โอ ทู นะครับแต่อันดับแรกที่สำคัญที่สุดก็คือแสงนะครับ ต้นกัญชาเนี่ย ต้องการแสงที่เพียงพอนะครับเพื่อที่จะทำการสังเคราะห์แสงใบของต้นเนี่ยคือสิ่งสำคัญสำหรับการสังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าใบเกิดอาการไหม้จากอาการปุ๋ยเกินหรืออาการอื่นๆเนี่ยมันก็จะทำให้ใบเนี่ยมันสังเคราะห์แสงได้ไม่สมบูรณ์นะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะตกลงนะครับได้ไม่เต็มที่แล้วมันก็จะส่งผลทำให้ต้นโตช้าไปอีกนะครับ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่เป็นอาการปุ๋ยเกินเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นกรณีในช่วงต้นกล้าหรือว่าในช่วงเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจเคยเจอนะครับว่า เอ้ยทำไมเพาะเมล็ดออกมาแล้วเป็นต้นกล้าแต่ต้นมีอาการปุ๋ยเกินมีรอยไหม้ปลายใบนะครับ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดกับเพื่อนๆที่ใช้เป็นดิน supersoil นะครับ หรือเป็นดินที่มีสารอาหารเยอะๆนะครับ แล้วเอามาเพาะเมล็ดเนี่ยบางทีเนี่ยสารอาหารมันเยอะจนเกินไปนะครับ ต้นกล้าเนี่ยหรือต้นอ่อนเนี่ยมันยังดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดีมากนะครับ ส่วนใหญ่ต้นอ่อนมันจะดูดซึมสารอาหารจากใบเลี้ยงนะครับ ไม่ได้ดูดซึมสารอาหารจากดินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ยิ่งถ้าเราไปใช้ดินที่มีสารอาหารมากๆเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้ต้นอ่อนเนี่ยเกิดอาการปุ๋ยเกินหรือว่าใบไหม้จากปุ๋ยเกินได้นะครับ ผมแนะนำว่าวิธีแก้สำหรับเคสนี้นะครับ ให้เราใช้เป็น peat moss นะครับสำหรับการเพาะเมล็ดหรือการเลี้ยงต้นอ่อนนะครับ เพราะว่า peat moss เนี่ยคือไม่มีสารอาหารอะไรนะครับ ต้นเนี่ยสามารถดูดสารอาหารได้จากใบเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราใช้ peat moss เนี่ยจะเหมาะมากนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์รอดได้อีกด้วยนะครับสำหรับการเพาะเมล็ด เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็สงสัยนะครับ แล้วต้นกล้าเนี่ยหรือต้นอ่อนเนี่ยต้องให้ปุ๋ยไหมนะครับ ถ้าในช่วงต้นกล้าหรือต้นอ่อนเนี่ยเราไม่ควรให้ปุ๋ยเป็นอันขาดเลยนะครับ ถ้าใช้เป็นวัสดุปลูกที่เป็นดินนะครับ หรือเป็นดิน supersoil ในช่วงต้นกล้าเนี่ย ถ้าเรายิ่งไปให้ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะยิ่งหนักกว่าเดิมไปอีกนะครับ ส่วนถ้าเราใช้ peat moss แล้วเราไปให้ปุ๋ยเนี่ย มันก็ยังหนักอยู่นะครับ เพราะว่ารากมันยังดูดสารอาหารได้ไม่ดีมากนะครับ เราควรปล่อยให้ต้นอ่อนหรือต้นกล้าเนี่ยดูดสารอาหารจากใบเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสองอาทิตย์ แล้วเราค่อยย้ายไปในกระถางที่เราต้องการใช้ต่อนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปให้ปุ๋ยนะครับ ในหลังจากที่เราย้ายกระถางแล้วนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะทำแบบนี้มาตลอดนะครับ ตามคลิปที่เคยลงให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องอาการปุ๋ยเกินและทำให้ปลายใบไหม้เนี่ย หวังว่าข้อมูลหรือสาระที่เอามาเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำไปปรับใช้หรือสังเกตอาการต้นที่ปลูกอยู่ที่บ้านนะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ inbox Facebook ผมมาได้เลยนะครับ ผมก็ตอบทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราพอกันแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ